GQ
ติดส่งให้น้อง
Playground
ใช่ครับคนเยอะนิดนึง
โอเคเนาะ หมดยังพร้อมไหม
อ้าวสอง
ฝน สัมภาษณ์ก่อนนะลูก
ไอ้ครับ
สัมภาษณ์ก่อนนะต้องเล่นนะ
ได้
ตีนะ
5 4 3 2ไปเนาะ
อ่า เด็กๆทักทายทุกคนหน่อยครับ
ครับ
7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
Because you and ใช่สวัสดีครับพวกเรา BUS โอ้ย
วันนี้เป็นหนุ่มหล่อสายแฟชั่น
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มาในนามของ Off-White ครับน้องพี่มา
มาในนามของมาร์คเจคอบครับ ก็ งาน Vogue Fest x GQ Playground นะครับ ก็เป็นงาน GQ 10 ปีครบรอบ พวกเราก็ดีใจที่ได้มาในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ฝากลุคในวันนี้ด้วยครับ
เหมือนกันครับ
เป็นยังไงบ้างคะลุคเราสองคนวันนี้เรา
วันนี้
ลุคแบบไหนบ้าง
เอาจริงเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงาน GQ นะครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้แบบว่าเฮ้ยเป็นตัว represent จากในวง BUS X กันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเกียรติมากแล้วถ้ามีอีกก็อยากให้ชวนเพื่อนๆมาด้วยครับ
ครับ
เขาเลือกมาจากอะไรความหล่อ
ก็น่าจะเลือกมาจากน้องพิมพ์ก่อนนะ
ก็ ผมว่าอยู่ที่โอกาสแล้วกัน ผมว่าในวงเรามีอีกหลายคนที่ present ได้ดี แต่ว่าพวกเราได้รับโอกาสก่อน พวกเราก็ครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
แต่ว่าจริงๆพี่ขุนนี่เขาเป็นแบบว่า so hot นะเขาออกงานถี่มากช่วง
สายแฟร์ นะ
ใช่ผมก็ดีใจไงได้มากระทบไหล่กับพี่ขุน
นี้
อุ้ย
เนี่ย
ครับขอบคุณ
ถือว่ามาสองคน
นิดนึงครับนิดนึง
อ้าวรุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เลยแหละ
โอ้ยอย่าชมมากครับเขินเขินเขิน
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้คือออกงานถี่พวกเราแบบว่าเตรียมความพร้อมในการออกงานแต่ละวันยังไงเอ่ย
เอาจริงๆถ้าพูดเรื่องงานนี่ผมรู้สึก enjoy ขึ้นนะรู้สึกว่าการได้ออกงานเยอะมันถ้าตัดเรื่องความเหนื่อยความอะไรออกรู้สึกว่าการได้ออกงานบ่อยๆมัน enjoy มันถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละแต่แบบมันได้แบบประสบการณ์แล้วพอมันได้ประสบการณ์รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นอย่างแบบมาสัมภาษณ์สื่อผมรู้สึกเก่งน้อยลงนะแบบคุยกับพี่ผมเจอพี่บ่อยเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนเมื่อวานจริงๆเมื่อวานที่ไปงาน Q Fest มาใช่ไหมหลังจากสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บคุยกับน้องพิมพ์น้องพิมพ์คุยกับผมกับเพื่อนๆกันเองว่ารู้สึกแบบสัมภาษณ์สื่อเวลาออกงานเนี่ยรู้สึกแบบเก่งน้อยลงอะไรเงี้ยคุยเก่งขึ้นอะไรเงี้ย
พี่เฟส คุยเก่งขึ้น เมื่อก่อนจะ
มีเวลาครึ่งชั่วโมงก็สับได้เลยครึ่งชั่วโมง
เกรงๆฮะเอาผมคุยได้ครับ
ให้ชั่วโมงนึงก็ได้ครับพี่ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะแล้วของทีมล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับถามว่ามันก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าพอแบบเราซ้อมมาเยอะแต่ว่าเราได้เจอแบบแฟนๆหรือว่าได้มาออกงานเจอสังคมใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่แต่ในห้องซ้อมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนแบบชั่วโมงบินเราเยอะขึ้นในการออกงานแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในแบบสัมภาษณ์ด้วยอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้วคือบัสไปงานไหนที่ห้างแตกตลอด
ครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
ทุกครั้งเหมือนกัน
ขอบคุณ BEUS แล้วก็ทุกๆคนที่มาดูด้วยครับเอาจริงๆก็ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเยอะขนาดนี้ด้วยแล้วก็เอาจริงดีใจแล้วกันที่ทุกครั้งได้เห็นทุกคนมาดูโชว์พวกเราได้มาดูตามงานพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสอีกก็
ใช่
รอเจอได้ครับ
เอาพูดถึงอันนี้เลยซิงเกิลใหม่เมื่อวานมีปล่อยรูปปล่อยอะไรไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนมาเป็น
ฮะ
อุ้ย
ภาพเป็นอะไรลูกไม่เป็นไร
ฮะ
เป็นแบบว่ามากันเท่ๆเป็น black กันมาเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
น้องพีมอยากพูดไหมฮะ
ก็บอกว่าผมบอกไปแล้วในงาน Q-Fest เมื่อวานว่าเราจะกลับมาแบบว่าเป็น BUS ที่ทุกคนไม่คุ้นเคยแน่นอนไม่คุ้นตาอะไรเงี้ยวันนี้เราก็ปล่อยมามีครึ่งหน้าเหรอใช่เป็นแบบหน้าครึ่งซีกของพวกเรา
เป็นครึ่งหน้าครึ่งหน้า เมื่อวานโชว์สันกาววันนี้โชว์หน้าครึ่งซีก
ใช่ ใช่แล้วก็
ใช่พรุ่งนี้
ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่า inner แบบเราไม่เหมือนเพลงเก่าๆที่แบบปล่อยมา
ครับผม
คอนเซ็ปต์มาขนาดนี้มันจะเป็นยังไงคะ BUS จะเท่แค่ไหน
ก็คนที่ชอบโกหกก็ฟังเอาไว้นะครับ ว่า นั่นแหละครับไปรอฟังเพลงครับมันคอนเซปต์คือโกหกแน่นอน
เป็นคอนเซ็ปต์ว่าคนโกหกเหรอ
เป็นคอนเซปต์ฟาดคนโกหกไหมก็ให้ไปเดาต่อกันเองครับผม
คนโกหกเนี่ย ไปเดาต่อก็ได้
เหมือนเฉลยแล้วนะ
ยังไงซิยังไงพี่พีม
ก็ให้ครับผมมาในคอนเซ็ปต์แบบ dark dark อ่ะ
นะครับ
เห็นดูจาก background อะไรเป็นสีดำๆก็น่าจะเดาๆกันได้ว่า inner เพลงน่าจะประมาณไหนอะไรเงี้ยใครที่โกหกก็ฟังไว้ครับผม
เออเห็นคอนเซ็ปต์ครั้งแรก
เอาจริงผมน่าสนใจนะเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ ทำเพลงซิงเกิลของพวกเรามาครับมันเป็นเพลงแนวแบบว่าออกแนวมีความแบบเป็นเด็กๆน่ารักซนๆอะไรใช่ไหมเป็นเด็กเด็กเด็กซ่าๆเด็กแบบหลังห้องชอบซนชวนพี่สาวจีบอะไรเงี้ยฮะแต่แบบเพลงใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยครับเป็นเพลงอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกโทนหนึ่งของพวกเราเป็นอีก
อืม
character หนึ่งของพวกเราที่เอาจริงๆแล้วพวกเรายังไม่เคยได้แบบลองทำแบบเราจะมาในมาดที่มัน ปานดาราโก้มากขึ้นมันเท่มากขึ้นอะไรเงี้ยพี่
ใช่ครับแล้วความเป็น BUS มันแบบพวกเรามันคุยกันตลอดแล้วเมื่อไหร่เราจะได้โตใช่ไหม
อ่า
เมื่อไหร่เราจะโตสักทีแต่ซิงเกิลนี้ผมว่า มันเหมือนแบบสมใจอยากอ่ะ
อ่า
มันแบบได้โตแล้วได้แบบ
นั่นคุณเป็นน้องเล็กนะ
ไม่แต่ว่าเราคุยกันว่าเพลงนี้เข้าทางเราละ
ส่วนอันนี้เราเชิญพี่ปองเหรอ
อุ้ยผมเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
<laughs>
ไม่ธรรมดา น้องชาย
ผมว่าการรับมือไม่ทันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง ในรอบนี้แล้วกันบอกไม่ทันอะไรเงี้ย
แต่ที่แน่ๆแพรวๆทุกคนนะเดี๋ยว
รอดูได้เลยครับรอดูได้เลยฮะ
ต้องรอดูครับ
อ่ะถามถึง คอนเสิร์ตเนาะที่เดี๋ยวเราก็จะไปน็อกๆกันแล้ว
คอนเสิร์ตครับ ครับผม
ถึงไหนแล้วคะยังไงบ้าง
น้อง
ก็อย่างที่อัปเดตไปเมื่อวานก็ยังกำลังซ้อมอยู่
อืม
นิดเดียวไงเลยอยากจะรู้ว่าวันนี้จะ
ครับผม
spoil อะไรได้
spoil ให้เมื่อวานนิดนึงแล้วกันเมื่อวานหลังจากเราสัมภาษณ์เสร็จนะพี่เรากลับไปซ้อมร้องเพลงต่อ ถึงแบบดึกเลยถึงตีหนึ่งเลย
ถึงตีหนึ่ง เฮ้ย บอกเวลาด้วยนี่
บอกเวลาด้วยอะไรอย่างเลยแต่คือเราก็แบบว่าอยากให้มันออกมาดีครับก็เลยซ้อมมันดึกทุกวันแล้วก็
อ๋อ
หวังว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนในแต่ละภาคครับจะได้รู้จักพวกเรามากขึ้นแล้วก็อยากเหมือนไปเยี่ยมเยือนท้องถิ่นบ้านเขาด้วยอะไรครับ
เรามีความแบบว่าพอเป็นแต่ละภาคที่มันต้องแตกต่างกันแล้วเราจะเตรียมอะไรยังไงแต่ละภาคแบบพิเศษยังไงบ้าง
ผมให้พี่เดาเลยแล้วกันว่าแบบว่าอย่างอาหารแบบ
พี่ไม่ได้ไปดูด้วยสิ
อ้าว
ภาษาต้องมาไหม
อะไรนะครับ
ภาษาสำเนียง
อะไรนะ
ก็อาจจะแบบปรับเนื้อให้เป็นภาษาแบบเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าให้ไปเดาต่อแต่
อาจจะเป็นดนตรีถ้าเราได้แนวดนตรีแบบไปภาคไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมพูดแล้วคาดหวังภาค
แนวดนตรีเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
ยังไงครับ
แหลงอะแหลงอะ
ก็ไม่แหล่ดิแหล่อีสาน
แหลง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 
อ๋อแหลงอ๋อในภาคใต้แหลงแหลง
ลงใต้
แบบมีความทองแดงทองแดง
ภาคเหนือนี่ฟ้อนเลยไหมฟ้อนเลยไหม
รอเลย เออฟ้อนเลยนะ
ก็สบายดีเจ้า
เอาน้ำพริกหนุ่มขึ้นไปเต้นเวทีเลยอ่ะน้องเหนือ
น้ำพริกหนุ่มก็ไม่ถึงไม่ใช่ ก็เรียกว่าจัดจ้านเลยดีกว่าพี่ใช่ครับ
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องอยู่ตาตาม
อ่า
โอ้โหอันนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะแพรวๆ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่ะเดี๋ยวจะขอถาม น้องขุนถึงที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่บิวกิ้นพีพีมาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ ก็เอาจริงๆรู้สึกเอ็นดูพี่ๆเขาครับคือ
เอ็นดู
ไม่คือในมุมเราอ่ะแบบเคยอ่ะเอ็นดูทั้งพี่และเอ็นดูทั้งเราแล้วกันคือเราเอ็นดูพี่เขาที่เห็นพี่ตั้งแต่แรกอะครับคือตอนแรกพี่เขายังเหมือนเพิ่งปล่อยซีรีส์มาเพิ่งแบบเริ่มทำแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันนี้พี่เขาได้มีแบบเป็นคอนเสิร์ตคู่กันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเราเห็นเขาแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแบบร่วมงานกับเขามาด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเขาก็ชวนเรามาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาจริงอยากขอบคุณพี่พีพี่กินด้วย แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนที่แบบว่าชวนผมเข้ามาเป็นส่วนร่วมหนึ่งในคอนเสิร์ตด้วยแล้วกันครับ
แต่เหมือนเขาขาดขุนไม่ได้เลยนะไปไหนก็ต้องแบบต้องมีขุนพลด้วยนะเขาก็รัก
ก็เหมือนกับหมูแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มอะฮะ <laughs> มันก็ขาดกันไม่ได้พี่
ใครเป็นน้ำพริกหนุ่ม
ผมเป็นแคบหมูแล้วกัน
แต่ว่าไวรัลที่ออกไปก็คือคลิปที่เราแบบจับมือกับพี่พีเดินยังไงจ๊ะ
โอ้ยก็คิดถึงก็คิดถึงเดินจับมือเฉยแบบว่าครับเขินครับ
ไม่กลัวเจ้าที่แรงใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตอนจับมือไม่กลัวเจ้าที่แรงใช่
เจ้าที่แรง
ก็กลัวครับ
ไหม
ครับผม
เราได้พลังหรืออะไรจากการที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตของ
เอาจริงๆขึ้นคอนเสิร์ตพี่พีพี่กินก็เอาจริงรู้สึกเหมือนกลับบ้านเก่า รู้สึกว่า เจอทุกคน energy เวลาแบบผม bye bye เขามาอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นเล่นกับเขาเขาก็เล่นด้วย รู้สึกว่า แฟนคลับพี่พีพี่กินนะครับเป็นกลุ่มคนที่แบบรู้สึกว่าเขามอบพลัง energy ให้เราแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเราอยากเล่นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยแบบว่ามันได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบสนุกอะตอนนั้นไปกับน้องไทยใช่ไหมครับแบบว่าหลังจากลงมาจากคอนเสิร์ตแบบคุยกับไทยอุ้ยไทยสนุกมากเลยว่ะแบบมันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ ให้แบบมวลความสุขกับเรากลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะน้องพีมนะคะได้ไปดูด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ รู้สึกว่าตอนไปดูก็เหมือนได้ไปเรียนรู้ศึกษางานแล้วกันว่าแบบเออศิลปินแบบที่แบบ
เพิ่มพลังไหม
เป็นรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยเขาทำงานกันยังไงก็แบบเราเจอพี่กิ้นอะไรเงี้ยพี่พีพีอะไรเงี้ยเราเล่นกันอย่างเดียวไม่ค่อยเห็นใน part ที่แบบเขาทำงานจริงจังเออพอไปดูเขาแบบว่าเออเขาคือศิลปินตัวจริง
นี่เธอหาเขาไม่ทำงานจริงจังเหรอ
คือแบบไม่เราสนิทกันไงเราก็แบบเจอกันเราก็เล่นแบบกับพี่กิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตามปกติครับ
ผมก็แบบไม่ได้เคยมานั่งร้องเพลงกับแกแต่พอเห็นแกไปร้องเพลงบนเวทีก็เออเก่งอะไรเงี้ยศิลปิน
เดี๋ยวถามเราสองคนกันเนอะวันนี้ถึงบัสซิ่งที่ใกล้จะถึงแล้ว
บัสซิ่ง
EP สุดท้ายใช่ไหม
ครับ
พรุ่งนี้
เป็นยังไงบ้าง ฉันได้ข่าวว่ามีตามรอยแปลรัก แล้วแถมก็คือยังแถวแถวบ้านน้องพิมด้วยใช่ป่ะ
ได้ครับ
ตอนนั้น
ภูเก็ตแถวใต้อะไร
ภูเก็ต
ยังไงสิ spoil นิดนึงใกล้แล้ว
ก็
ไป
มันมี
บา
คือ
อะไรบ้าง
สไปบาส
ก็โอ้ยก็แบบว่าใครแบบเป็นแฟนคลับแปลรักหรือยังแบบยังไม่ move on จากแปลรักผมบอกเลยว่า BUSSING EP เนี้ย ฉ่ำ
ซ้ำเลย
ฉ่ำแน่นอนพี่บอกเลยใครใครแบบรอคอยบอกเลยว่าวันเสาร์เนี้ยเตรียมแบบเอา
จะได้เห็นอะไรจะได้เห็นอะไร
คือบนโต๊ะเนี่ยเตรียมข้าวมา แล้วเปิดทีวีช่องแบบช่องวัน31รอเลย แล้วกินข้าวไปด้วยดูพวกเราไปด้วยนี่บอกเลยแบบข้าว
กับข้าวเป็นอะไรกับข้าวเป็นอะไร
กับข้าวอะไรก็ได้อ่ะหมูฮ้องหมูฮ้องก็ได้
หมูฮ้องหมูฮ้องนี่ ไปภูเก็ตกินหมูฮ้อง
หมูฮ้องก็ได้บอกเลยว่าข้าวมื้อนั้นจะเป็นข้าวมื้อที่พี่อร่อยที่สุดในแบบวันเสาร์นั้นเลยพี่
เอ อก็พูดไป
ต้องเตรียมโอเอ๋วไหมต้องเตรียมโอเอ๋วกินด้วยไหม
ก็ได้ครับถ้าพี่แบบสะดวกกินของหวานตามอะไรเงี้ย
ก็ได้ครับ ได้ แล้วแต่พี่เลย
แล้วพิมพ์ล่ะเป็นยังไงบ้างพอได้ไปเยือนอีก
โอเคก็ ผมมาดูแปลรักอยู่แล้วใช่ป่ะอันนี้พูดเรื่องจริงดูแปลรักอยู่แล้ว FC พี่ขุนด้วยเมื่อก่อนแล้วก็แบบได้ไป
เขาเล่นเป็นอะไรเขาเล่นเป็นอะไร
บาสไงเออตอบเต๋นี่เขินเลย
อ่าจำได้
<laughs> อ่ะก็ดีใจที่ได้ไปทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบแสดงด้วยอ่ะ spoil
อ่า
คือมันจะมีการแบบว่า เออแบบให้เราแสดงเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหมเราก็แบบไม่เคยเรียนการแสดง
มือแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็มาแล้วพรุ่งเนี้ย <laughs> แล้วก็แล้วแบบได้แสดงอะไรก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยแบบอันนี้คือไปตามรอยเขาเลยไงแบบสถานที่เลย
อ่า
ใครเป็นเต๋ใครเป็นเต๋
อะไรเงี้ย ใครมันสลับกันไป
มันมีเรื่องอุ้ยเอ้ย
บอกอีก พอแล้ว
อ่ะทุกคนบอกว่าจะให้พี่ถามเรื่องโฟมจริงๆกว่าน้องจะ spoil
อ่ะ
ครับ
พี่รันอยู่ไหนพี่รัน
อ่ะ
ขับวงใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะทิ้งท้าย
ก็อย่างที่อัปเดตล่าสุดไปครับเมื่อวานเลยก็เพิ่งบอกไปว่าเรากำลังอยู่ใน process ที่เลือกอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาทรงไหนจะเอาด้านจับแบบไหนจะเอาสีไหน
เออ สีไหน อ่ะจริงตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานแล้วพี่
จริงครับ
แบบหมายถึงว่าคือแบบ
เลือกได้แล้ว
ใช่คือพี่เขาไปโรงงานแล้วถามพวกเราแล้วเอาสีไหน
อ่า
เราก็เลือกไปแล้วว่าสีไหน
เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
อ่ะผมเลือกสามคุณเลย
อ่ะผมเลขหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
เออนั่นแหละก็เดี๋ยวเราได้ข้อสรุปว่าสีไหนอะไรผมว่ามันน่าจะแบบอยู่ใน process ที่แบบกำลังจะมาแล้วอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนรอนิดนึง
จะมาแล้วจะมาแล้วครับอยากให้อดจออดรอใจอีกนิดนึง
อดใจรอ
โอเคอ่ะทิ้งท้ายเนอะไหนๆเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ที่พัด12คนใกล้ออกแล้วฝากเลยค่ะให้แฟนๆรอติดตามตลอดระยะเวลาที่จะออก
น้องพีมไหมน้องพีมไหม
ก็อยากจะฝากถึงคนที่ โดนโกหกมาหรือว่าแบบชอบโกหกคนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกคนมาฟังนะครับ
อ่ะ
Liar วันที่ 11 กันยายนนี้ผมบอกเลยว่าบัสเนี่ยจะมาแบบที่ inner ไม่เหมือนเดิมแล้วพวกเราจะโตขึ้นแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามรอดูความแซ่บความเดือดความดุดันนี้นะครับ ครับผม
ครับก็ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้หน่อย